สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ เพื่อนๆอยู่กับช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway ครับคลิปนี้เราอยู่ในบรรยากาศของการเดินทางครับ อยู่บนทางหลวงหมายเลข 2116 ครับ ถนนสายนี้นั้นเริ่มต้นที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็สิ้นสุดที่อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็จะผ่าน 4 จังหวัดด้วยกันครับ ก็มีจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดยโสธรแล้วก็สิ้นสุดที่อำเภอดอนตาลมุกดาหารนะครับคลิปนี้นั้นถ่ายกลางเดือนมิถุนายน 2566 นะครับ ถ่ายเมื่อวันที่ 18 มิถุนาครับ ภาคอีสานก็ย่างเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับ สองข้างทางเพื่อนๆจะเห็นว่าแมกไม้นั้นมีความเขียวขจี ดูเพลินตาดูเย็นสบายนะครับ ท้องฟ้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนในวันนี้ครับ บรรยากาศการเดินทางก็ไม่ร้อนครับ ไปเรื่อยๆครับบางช่วงมีฝนตกถนนเส้นนี้ก็ส่วนมากนั้นเป็น 2 ช่องจราจรครับเป็นถนนสายธรรมชาติอีกเส้นหนึ่งแล้วก็เป็นสายการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าจะผ่านสถานที่ท่องเที่ยว เช่น พระมหาเจดีย์ชัยมงคลวนอุทยานผาน้ำย้อย เขตห้ามล่าสัตว์ผาน้ำทิพย์ วัดบรรพตคีรีหมู่บ้านวัฒนธรรมผู้ไทยห้องแสง วัดพรหมวิหารอุทยานแห่งชาติภูสะดอกบัวอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบและสิ้นสุดครับอำเภอดอนตาลที่ แม่น้ำโขงครับสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งตรงอำเภอดอนตาลก็จะมีแก่งกระเบ้าด้วยนะต่อไปอีกนิดนึงครับตรงนั้นจะมีหมูหันอร่อยมากนะครับขึ้นชื่อด้วยวันนี้ครับผมเดินทางจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับมาที่อำเภอโพนทองแล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่อำเภอหนองพอกครับจากโพนทองไปหนองพอกใช้ทางหลวงหมายเลข2116จะไปสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ไปวัดนะครับที่ชื่อว่า วัดมหาเจดีย์ชัยมงคล มหาเจดีย์ชัยมงคลนั้นอยู่ที่อำเภอหนองพอกนะครับ เป็นเจดีย์ที่ผสมผสานระหว่างเจดีย์ท่าพนมแล้วก็องค์พระปฐมเจดีย์ครับมีความสวยงามตระการตาซึ่งผมได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้แล้วนะครับในโอกาสต่อไปก็จะตัดมาลงในช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway ให้เพื่อนๆที่ชอบเที่ยววัด เพื่อนๆสายบุญนะครับได้รับชมคลิปกันครับ แต่คลิปนี้เรามาดูถนนกันต่อนะครับ ออกจาก โพนทองมาแล้วนะครับตอนนี้มุ่งหน้าไปที่ อำเภอหนองพอก สองข้างทางนั้นเขียวขจีนะครับ เป็นช่วงฤดูฝนกลางเดือนมิถุนาครับ และในช่วงกลางเดือนมิถุนาครับ แถวจังหวัดร้อยเอ็ดจะมีบุญบั้งไฟครับ บางบ้านจัดเสร็จแล้ว บางบ้านก็กำลังจัดครับ วันนี้นะครับผ่านมาเจอเขาขายบั้งไฟด้วยในหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งเวลามีบุญบั้งไฟครับ เขาจะมีคนนำบั้งไฟเล็ก มาวางขายริมถนนครับ เป็นอีกอาชีพหนึ่งของพ่อแม่พี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดที่มีความสามารถในการทำบั้งไฟนะครับ ก็จะทำมาวางขายสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ
ข้างทางก็มีบั้งไฟขายนะครับ โอ้โห นี่เส้นนี้เส้นของบั้งไฟเลยทีเดียว น่าซื้อไปจุดเหมือนกันนะครับเนี่ย สองข้างทางนี้ขายบั้งไฟเต็มไปหมดเลยนะครับ หรือว่าข้างหน้าจะมีบุญบั้งไฟ ไม่มีนะครับ ของเล่นของชาวอีสานนะครับ เด็กๆที่ชอบมากบั้งไฟเล็กนะครับ มาดูถนนกันต่อครับ ท้องฟ้าดูมืดครึ้ม มีฝนโปรยปลายลงมาเป็นระยะในการเดินทางวันนี้ อีก 15 กิโลเมตรนั้นบอกว่าถึงหนองพอกครับ เส้นนี้ก็สวยงามนะครับ เขาก็จะปลูกมันครับ สลับกับปลูกอ้อยแล้วก็ปลูกข้าว เข้าสู่เขตอำเภอหนองพอกแล้วครับ ทางหลวงหมายเลข 2116 ครับ บ้านแรกของเขตหนองพอกนี้ก็บ้านวังใหญ่ รถแถวนี้นั้นขับกันไม่เร็วนะครับ ค่อยๆขับเพราะว่าวิวสวย เขาจะมองวิวข้างทางซึมซับกับความเขียวของเมฆไม้แต่ละประเภท ที่เราพูดถึงว่าข้างทางนั้นจะมีขายอาหารพื้นบ้าน เช่นเห็ดหน่อไม้ แต่สิ่งที่เราเจอคือบั้งไฟนะครับ สิ่งที่เราเจอระหว่างทางคือบั้งไฟขนาดเล็ก ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผลิตบั้งไฟขาย ขายดีมากในช่วงพฤษภามิถุนาไปจนถึงกรกฎาเนื่องจากว่าเป็นฤดูในการเล่นบั้งไฟนะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟเขาจะจัดในช่วงเดือนพฤษภามิถุนา ก็เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆของชาวบ้านที่มีภูมิปัญญาสามารถผลิตบั้งไฟได้นะครับ แต่ทั้งนี้ในการเล่นก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยมาเป็นอันดับต้นๆ ที่นี่คือเนินตาบอดอันตรายที่สุดของถนนเส้นนี้ ห้ามแซงด้วยนะฮะ เนินตาบอดก็หมายถึงว่าขึ้นเนินไปแล้วเราไม่สามารถมองเห็นรถที่จะสวนมาได้ ก็เลยห้ามแซงนะครับ เนินตาบอด อีก 11 กิโลเมตรจะถึงหนองพอกแล้วนะครับ ข้างหน้ามีสวนอาหารด้วย มาดูถนนหนทางกันต่อนะครับ ออกจากโพนทองมานะครับ ก็ตรงมาเรื่อยๆครับ ป้ายบอกว่าไปหนองพอกครับ หนองพอกนั้นห่างจากตัวเมืองร้อยเอ็ดประมาณ 84-85 กิโลเมตรนะครับ แต่ถนนหนทางก็สะดวกสบายครับ วิวสองข้างทางก็สวยงามดีครับ ให้ดูวิวนะครับ ข้างทางเนี่ย เตรียมหว่านไถ ไถหว่าน จากหมายเลข 2116 ครับ เราก็มาที่ทางหลวงชนบทรอ4043 นะครับ ป้ายบอกว่าไปที่วัดผาน้ำทิพย์ ทางโค้งอันตราย ในตัวอำเภอหนองพอกนะครับ ขวามือคือโรงพยาบาลหนองพอก ตรงไปก็จะเป็นมุกดาหารแล้วก็อำเภอเลิงนกทา ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นอำเภอเมยวดี ศาลาตรงนี้ด้วยนะครับ สิ่งที่เขารอคอยก็คือผู้โดยสารที่ไม่มีญาติมารับนะครับ มุกดาหารป้ายบอกว่า 85 กิโลเมตรครับ ผาหมอกมิวาย 23 กิโลเมตร พระมหาเจดีย์ชัยมงคลอีก 14 กิโลเมตรครับ เรามาใกล้ถึงแล้วนะครับ อีก 5 กิโลเมตรเท่านั้น สำหรับคลิปนี้นะครับ คงจะต้องหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามาพบกันนะครับ คลิปหน้า คลิปเที่ยววัดมหาเจดีย์ชัยมงคลอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ